สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Devil Tarot Channel นะคะ วันนี้เชอรี่จะมาทำนายดวงของลัคนาราศีธนูเนาะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ พอดีได้ไพ่ใบใหม่มา ภาพสวยมาก เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ 4 ละ 5 ลัคนาราศีธนูนะคะ 6 7 8 9 และใบสุดท้าย 10 อ้าว มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับลัคนาราศีธนู ใบแรก Nine of Wands The Moon เนาะ Page of Wands Knight of Swords The Death Queen of Cups Ten of Wands Knight of Wands Six of Wands ทำไมคุณคิดแต่เรื่องงานอ่ะ งานเยอะจัง Three of Pentacles มาดูกัน ในเรื่องของความรู้สึกของคุณเนาะ ชาวลัคนาราศีธนูตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับงานมากเลยอะ ทำไมรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนคุณต้องรับหน้าที่การงานเยอะจัง เหมือนมีรายจ่ายเยอะก็ได้นะ เหมือนรายจ่ายคุณมันเยอะเยอะมากเลยอะ แล้วคุณก็ต้องดูแลอยู่คนเดียวอะ บอบแล้วเนี่ยตอนนี้ หลังจะหักอยู่แล้ว คือแบกไว้อยู่คนเดียวเป็นเดอะแบกเลยนะ Ten of Wands เนี่ย แล้วก็ Nine of Wands ด้วย โอ้โห ขึ้นมาติดกันเลยคือ มันมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะไหมช่วงนี้ คุณเหมือนทำงาน10อย่างรวบตึงอยู่ในคนเดียวเลยอะ แล้วหันไปคือโอ้โห งานยังไม่เสร็จ ยังเหลืออีก ต้องหาให้ทันด้วยนะ ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆกับงานไหม แต่คุณเป็นคนที่มีความขยันอดทนนะ ชาวราศีธนู ขยันอดทน แต่รู้สึกในใจตอนนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนเศร้าๆ เหงาๆไหม คุณเป็นคนที่มี sixth sense นะ เหมือนจะมีลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ การงานก็ได้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนมี เหมือนคุณน่ะจะใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผลในการตัดสินใจอะ หรือบางทีก็เลือกไม่ได้ด้วยนะ ถ้าสมมุติมันมีคนเข้ามาสองคนในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ คุณก็โลเล ยังเลือกไม่ได้ ยังไม่รู้จะเอาคนไหนดี คนนึงถ้าใช้เหตุผล แต่อีกคนนึงใช้ความรู้สึก คือ มันตัดไม่ได้ทั้งสองคน แล้วก็ยังเลือกไม่ได้ทั้งสองคนเลยนะ สำหรับ ชาวราศีธนูนะตอนนี้ คุณยังเหมือน ยังไม่อยากเลือกใครก็ได้นะ หรือลักษณะงานของคุณน่ะ เป็นคนที่ คือจะมีสมาธิในการทำงานตอนกลางคืนมากกว่ากลางวันไหม คุณไม่ค่อยชอบทำงานกลางวันอะ ชอบทำงานกลางคืนมากกว่าไหม ถ้าเป็นในเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนมีผู้ชายเข้ามานะเนี่ย Knight of Swords อัศวินขี่ม้าขาวมาเลยอะ เป็นเหมือน เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะโลเล ไม่แน่นอนในความสัมพันธ์หรือเปล่าคะ มันเหมือนมัน The Death มันขึ้นอะมันจบกันมาแล้วนะ กับคนเนี้ย Knight of Swords อะ แต่เหมือนคุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหมเนี่ย ไพ่มันขึ้นว่ายังคิดถึงเขาอยู่เลยเนี่ย มันเหมือนกับคนนี้มันมีอุปสรรคอะ อุปสรรคกับผู้ชายคนนี้ มันไปกันไม่ได้ อาจจะ ครอบครัวกีดกันหรือเปล่าคะ มันขึ้น The Death อะมันจบกันมาแล้วนะ กับผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวขอดูซิทำไมมันขึ้น The Death เหมือนจบความสัมพันธ์กับคนนี้ไปแล้วเลยเนาะ Knight of Swords เพราะอะไรอะ แต่คุณยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะไพ่มันขึ้นมาหาเขานะ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่นะเนี่ย โอ้ รู้สึกว่าเหนื่อย ใช้ความพยายามมาแล้วเนี่ย ลองสู้กันมารอบนึงแล้วอะ มันก็ไปกันไม่ได้เนาะ กับคนคนนี้ มันไปกันไม่ได้อะ คุณยังรู้สึกเศร้าๆ นึกถึงเขาอยู่เลยอะ ทั้งๆที่มันจบไปแล้วนะเนี่ย The Death อะ มันจบกันไปแล้วอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ไหม แฟนคุณค่อนข้างเจ้าชู้นะ คนเก่าอะถ้าเป็นคนเก่าเนาะไพ่มันขึ้นมาฟ้อง ว่ามันแบบใช้ความพยายามกันมาเยอะเจ็บกันมาเยอะแล้วอะในความสัมพันธ์ครั้งเก่านะทั้งคนโสดและคนเคยมีคนมีคู่นะตอนนี้เนาะ มันเหมือนในอดีตอะมันเหมือนบาดเจ็บกันมา กับคนเก่าของคุณนะถ้าเป็นคนโสดก็คือ เหมือนคุณพยายามแล้วนะแต่คุณอะเป็นคนที่แบบ เก่งเกินไงทำงานก็เก่งหาเงินก็เก่ง แล้วคุณก็เป็นคนที่ภายนอกดูแข็งๆด้วยไม่ใช่คนที่อ่อนหวานอ่อนแบบอ่อนโยนแบบ เหมือนผู้หญิงแบบหน้าทนุถนอมอะไรขนาดนั้นแต่คุณเป็นผู้หญิงทำงานไง ทีนี้ผู้ชายที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ ก็จะต้องเป็นคนที่เขา อ่อนโยนกว่าน่ะ แต่เผอิญเขาก็เป็นเสือไงเขาเป็นเสือเขาเป็นสิงโตไง เขาค่อนข้างเจ้าชู้ไง คราวนี้คุณก็พยายามจะปราบแล้วอะ พยายามจะปราบเขาแล้วนะแต่ก็เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่สุดท้ายก็ได้มาเป็นเพื่อนกันนะก็อาจจะยังคุยอยู่ไหม ยังคุยอยู่ แต่ว่าอาจจะมาในรูปลักษณะของเพื่อนแหละณตอนนี้เนาะ สำหรับคนโสด คุณมุ่งไปทางด้านการงานการเงินของคุณมากกว่าเนาะ การงานของคุณอะในอนาคตนะคะ Six of Wands ขึ้นเนี่ย หกไม้เท้าเนี่ยมันคือ คุณจะมีเงินมีงานที่มันแบบ สมบูรณ์อะมีความมั่งคั่งในด้านการเงิน เดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่เข้ามานะ อุ้ยแต่คุณชอบเด็กอะ ขึ้น Page of Wands ขึ้นมา มีคนใหม่เข้ามาหา แต่เป็นเด็กอายุอ่อนกว่าเยอะเลย คุณเป็น Queen of Cup เป็นราชินีถือถ้วย ลักษณะของนิสัยของราชินีถือถ้วยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบใจเย็นเนาะ อ่อนหวานอ่อนโยน แล้วก็ มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงแล้วนะ ถ้าผู้หญิงคนนี้คือตัวคุณเนาะ มีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคง มีหน้าที่การงานดีเป็นเจ้านายคนก็ได้ ไม่ใช่เป็นลูกน้องเขาอะ มีเงินมีบริวาร ส่วนคนที่เข้ามามันเป็น Page of Wands มันเหมือนเป็นเด็กอะอายุอ่อนกว่าคุณเป็น10 ปีเลยนะเนี่ย จะเข้ามาหาคุณอะ เป็นคนธาตุไฟก็ได้นะ เขาเป็นคนค่อนข้างใจร้อน ใจร้อนแล้วก็ จะบอกเจ้าชู้ก็เป็นไปได้ เจ้าชู้นิดๆอะแต่อายุน้อยกว่า คุณชอบเด็กใช่ไหมเนี่ย อายุเขาน้อยกว่าคุณนะ น้อยกว่าคุณหลายปีด้วย เขายังดูเป็นเด็กๆอยู่เลยอะแต่จะเข้ามาชอบคุณนะเนี่ย เอาความรักมาให้นะเนี่ย สำหรับคนโสดเนาะ อาจจะเพราะว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วเนาะ การงานการเงินคุณก็มีแล้วอะ เหมือนเขาจะเอาความรักมาให้ หรือ เดี๋ยวขอดูซิว่า คนโสดเนี่ย ขอดูความรักหน่อยสิ คนที่จะเข้ามาหาคุณนี่เป็นยังไงนี่ Queen of Cups คนที่จะเข้ามาหาคุณนี่เป็นยังไง The Judgment ขึ้น สำหรับคนโสดเนาะ คุณยังมองหาอยู่เลยเนี่ย คุณยังมองหาอยู่เลยอ่ะ สามไม้เท้ากับสามถ้วยขึ้นมา เหมือน เขามาในเรื่องของธุรกิจการงานไหม ถ้าเป็นผู้ชายคนนี้เนาะ เขาจะมาในลักษณะของธุรกิจการงานนะ มาขอลงทุน มาในลักษณะของเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานมาในเรื่องของธุรกิจ ที่คุณจะได้ทำร่วมกันน่ะ แล้วก็จะเจอกับผู้ชายคนนี้ค่ะ คนใหม่เนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เจอ แต่ต้องรอนิดนึงเนาะ แต่ถามว่าสมหวังไหมในความรัก Six of Wands ขึ้นมันสมหวังนะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตของคุณก็ได้นะ ในอดีตนี่คือในอดีตชาตินะ ไอคนเก่านั่นนะที่เจ้าชู้นั่นไม่เอาแล้วนะ Six of Wands นี่มันคือเหมือนคนรักเก่าในอดีตชาติมันจะหวนกลับคืนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนเขารอให้คุณสิ้นสุด ความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนอะ แล้วพอคุณจบแล้วเนี่ยมันจะมาแล้วนะ มันจะมาเริ่มต้นกันใหม่ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก่อนเนาะ เพื่อนคนรู้จักนี่แหละ แต่สุดท้ายก็อาจจะได้มาคุยกันไง มาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งมาคุยกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ขอดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เนาะ เหมือนคุณเหนื่อยจังเลยอะ่ะ มันดูคลุมเครืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ ในความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวขอดูหน่อย ความสัมพันธ์ของคุณมีคู่ ไพ่อยากบอกอะไรอะ เอ๊ะคุณถูกหักหลังอะไรมานะ ฮะ ชาวราศีธนู เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยสิไพ่บอกอะไรคุณเอ่ย ชาวราศีธนู คนมีคู่ ชาวราศีธนูเนี่ย เหมือนก่อนหน้านี้คุณถูกหักหลังถูกหลอกไหม ถ้าเป็นคนมีคู่อ่ะ มันเลยยังดูคลุมเครือในความสัมพันธ์อยู่เลยอ่ะ ถ้าไม่คุณไปหลอกเขาก็เขาหลอกคุณนะ มันเป็นได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ย ในความสัมพันธ์อ่ะ แล้วถูกหลอก ก็ได้นะ คุณเลยรู้สึกว่ามันยังคลุมเครืออยู่เลยอ่ะ ในคู่ของเราอ่ะ อาจจะมีผู้ใหญ่ มาช่วยเหลือ ในเรื่องของ การตัดสินใจ มันไม่ใช่แค่เราและ มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้ว มันเหมือนจะมีผู้ใหญ่เข้ามาด้วยนะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่อ่ะ เหมือนเขาก็ไม่ยอมให้คุณเลิกกันเนาะ มันอาจจะมีการปกปิดปิดบังกันลับหลังสำหรับคนมีคู่นะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะกลับมาคืนดีกันได้นะ เพราะมันขึ้น Six of Wands แล้วก็มีผู้ใหญ่ คอยให้การช่วยเหลือคนอยู่อ่ะ ทีนี้ขอดูเรื่องการเงินนิดนึง เอ๊ะ การเงินของ ลัคนาราศี ธนูเนาะ The Justice ขึ้น The Justice King of Wands การเงินนะ การเงินของคุณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า The Justice ขึ้นเนี่ย มันคือ ให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ให้มีเหตุผล ในการใช้เงินนะ เหมือนชาวราศีธนูเนี่ย คุณจะเป็นคนที่โลเลเนาะ ตัดสินใจอะไรก็แบบไม่แน่นอน อารมณ์แปรปรวนก็ได้นะ โดยเนื้อแท้ของคุณเป็นคนอย่างนั้น เป็นคนแบบ ไม่รู้จะเอายังไงอะในเรื่องของทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักเนาะ เนี่ย The Moon ขึ้นมาอีกแล้ว The Moon ขึ้นมาอีกอันนึงแล้ว เหมือนกันเลย The Moon ก็คือ คุณยัง คือไพ่เขาเตือนอะว่าให้คุณอะ มีความคิดพินิจพิจารณาใช้เหตุผลในการ จะตัดสินใจใช้เงินหรือว่าลงทุนอะไรก็ตามเนาะ มันอาจจะ เงินมันอาจจะออกเร็วอะ ถ้าลักษณะของ King of Wands เนี่ย ก็คือลักษณะนิสัยของคนที่แบบใจร้อนอะอยากได้ก็ต้องซื้ออะประมาณนั้นน่ะ ไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนคุณแบบ ต้องใจเย็นมีเหตุผลในการใช้เงินหน่อยเนาะ บางทีมันก็ใจร้อนเกินไปอะแล้วเงินมันก็ออกหมดเลยคราวนี้ก็จะ คือคุณหาเงินเก่ง ถามว่าหาเงินได้ไหม หาเงินเก่ง แต่ว่า ไพ่มันเตือนว่าใช้จ่ายให้ระมัดระวังหน่อย ประมาณนั้น มันจะมีเงินเข้ามานั่นแหละ แต่กลัวมันจะพอดีพอดีเกิน เพราะคุณเหมือนมี เหมือนมีเรื่องให้ต้องแบบใช้จ่ายเงินอยู่แล้วอะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ไพ่ก็เตือนขึ้นมา ว่า ให้คิดให้รอบคอบก่อนที่จะไปซื้อของหรือลงทุนอะไร คิดทบทวนให้ดีก่อน ตัดสินใจให้ดีก่อนเนาะ ในเรื่องของงานก็ดูจะ เหมือนคุณต้องทำงานเดิมๆนะ ทำงานประจำทำงานเดิมๆไป ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายอะไรในเรื่องของงานนะ เพราะดูแล้วงานนี้มันก็ดี กับคุณอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของงานเท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ ของลัคนาราศีธนูเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย